นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังประมุจจสุ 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 มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังประมุจจสุนะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภ มามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภ มามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภ มามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา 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 พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณ ราชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามมณีวา มะอะอุ มานิมามา